สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง พบกับดิฉันแสงอรุณกาญจนรัตน์และรายการแบ่งปันเรื่องดีๆ ซึ่งนำเรื่องราวดีๆมีคุณค่ามาอ่านให้คุณผู้ฟังได้ฟังเป็นประจำ วันนี้เราจะเริ่มอ่านหนังสือเล่มใหม่นะคะ เป็นหนังสือที่ชื่อว่าประวัติพระอาจารย์มั่นภูริทัตเถระในวงเล็บฉบับสมบูรณ์และใต้สามัญสำนึกเรียบเรียงโดยพระธรรมมงคลญาณหลวงพ่อวิริยังสิรินทโร เจ้าอาวาสวัดธรรมมงคล ซึ่งในส่วนที่ท่านได้กล่าวถึงใต้สามัญสำนึกนั้นก็เป็นส่วนของประวัติของหลวงพ่อวิริยังสิรินทโรที่เราก็ได้ฟังจบไปแล้วนะคะ ในหนังสือเล่มนี้ก็จะขออ่านแต่ประวัติของพระอาจารย์มั่นภูริทัตเถระค่ะ ในหน้าแรกของหนังสือเป็นถ้อยแถลง พระธรรมมงคลญาณท่านเขียนไว้ว่า ประวัติพระอาจารย์มั่นภูริทัตเถระฉบับสมบูรณ์ที่กำลังอยู่ในมือของท่านนี้เป็นการสัมภาษณ์คำต่อคำจากท่านอาจารย์มั่นภูริทัตเถระโดยพระธรรมมงคลญาณผู้ไต่ถามขณะที่อยู่กับท่านเป็นเวลา4 ปีจึงมีเนื้อหาสาระสำคัญยิ่ง ท่านผู้อ่านโปรดค่อยๆอ่านและพิจารณาให้ดีจะได้รับประโยชน์ทุกๆหน้ากระดาษทีเดียวพระธรรมมงคลญาณ คำนำ การเขียนประวัติพระอาจารย์มั่นภูริทัตเถระนั้นผู้เขียนได้เขียนจากการไต่ถามด้วยปากคำกับท่านเองระหว่างที่ผู้เขียนได้เป็นพระอุปถากและมีการบีบนวดถวายท่านเป็นเวลา4 ปีซึ่งผู้เขียนพยายามไต่ถามท่านในทุกโอกาสที่มีอยู่และบันทึกความจำไว้เป็นอักษรตลอดเวลา เมื่อครั้งผู้เขียนอยู่กับท่านและเห็นการปฏิบัติตลอดจนการอบรมแนะนำสั่งสอนศิษยานุศิษย์ผู้เขียนมีความเลื่อมใสอย่างยิ่งจึงได้พยายามที่จะบันทึกประวัติของท่านไว้เพราะหวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ผู้อ่านหรือผู้ที่ต้องการติดตามผลงานของท่านด้วยจึงพยายามบันทึกทุกๆแง่ทุกมุมเท่าที่โอกาสจะอำนวยให้ ฉะนั้นการเขียนจึงเป็นสำนวนเดิมที่บันทึกไว้และเป็นเพียงเรียบเรียงตามบันทึกเดิมเท่านั้น ผู้เขียนมีความเห็นว่าการศึกษาประวัติของผู้เป็นวีระบุคคลโดยทั่วไปนั้นย่อมจะได้ประโยชน์มากเพราะว่าผู้เป็นวีระบุคคลแต่ละท่านนั้นย่อมจะต้องมีอะไรดีพิเศษให้ได้ศึกษาเมื่อได้ศึกษาแล้วก็นำเอาตัวอย่างบางประการที่เป็นประโยชน์มาเป็นแนวทาง การเขียนประวัติพระอาจารย์มั่นภูริทัตเถระนี้ ผู้เขียนก็ยังไม่อาจยืนยันว่าสมบูรณ์โดยแท้จริง แต่คิดว่าจะเป็นฉบับที่มีเนื้อหาสาระสมบูรณ์กว่า แต่ผู้เขียนก็ถือว่าการเขียนครั้งนี้เป็นการตอบแทนคุณานุคุณของท่านผู้เป็นพระอาจารย์ ทั้งเป็นการเขียนด้วยความเลื่อมใสบูชา เคารพนับถือ โดยความบริสุทธิ์ใจ การเขียนครั้งนี้ผู้เขียนต้องขออ้างอิง ถึงพระอาจารย์กงมาจิระปุญโญ ผู้เป็นอาจารย์องค์แรก เพราะว่าท่านได้นำผู้เขียนนั่งสมาธิ จนได้รับผลทางใจ และนำไปบวช ทั้งนำเที่ยวธุดงค์ข้ามดงพญาเย็น ไปทุกหนทุกแห่งที่ทุรกันดาร นำข้ามน้ำข้ามทะเลไปจังหวัดจันทบุรี ทำให้ผู้เขียนสร้างวัดวาอารามหลายแห่ง ทั้งแนะนำธรรมปฏิบัติต่างๆ จนได้เป็นพระคณาจารย์ สอนธรรมปฏิบัติแก่พุทธบริษัทในเวลาต่อมา ดังนั้นผู้เขียนจึงขอเขียนตามบันทึกเดิมที่ได้บันทึกไว้เมื่อครั้งติดตามท่านพระอาจารย์กงมา ตั้งแต่เริ่มต้นชีวิต พบตาปะขาวและเป็นสามเณร จนกระทั่งเป็นพระภิกษุ โดยให้ชื่อเรื่องว่าใต้สามัญสำนึก เพื่อเป็นการประกอบเรื่องประวัติพระอาจารย์มั่นเป็นตอนที่ 1 อย่างไรก็ตามก่อนที่ผู้อ่านจะได้อ่านประวัติพระอาจารย์มั่น ก็ควรจะได้อ่านใต้สามัญสำนึก ที่ผู้เขียนได้เดินธุดงค์ไปกับพระอาจารย์กงมา ว่าได้มีความสัมพันธ์กับพระอาจารย์มั่นมากน้อยเพียงใดเสียก่อน จะทำให้ผู้อ่านได้เกิดความมั่นใจหลายประการ ในการที่จะได้อ่านประวัติของพระอาจารย์มั่นฉบับสมบูรณ์ต่อไป พระธรรมมงคลญาณ คำปรารภ การเขียนประวัติพระอาจารย์มั่นภูริทัตเถระนั้นเป็นเรื่องสำคัญ เพราะปัจจุบันปรากฏว่าท่านได้รับการเคารพนับถือจากชาวไทยเป็นอย่างสูง เนื่องด้วยศิษย์ของท่านหลายองค์ เป็นผู้มีชื่อเสียงกระฉ่อน และเป็นที่เคารพนับถืออย่างสูงทั่วประเทศไทย เช่น หลวงปู่แหวนสุจินโนแห่งวัดดอยแม่ปังจังหวัดเชียงใหม่ หลวงปู่ฟั่นอาจาโรแห่งวัดป่าอุดมสมพรจังหวัดสกลนคร หลวงปู่เทศเทศรังสี พระราชนิโรธรังสี วัดหินหมากเป้งจังหวัดหนองคาย หลวงปู่อ่อนญาณสิริวัดหนองบัวบาน หรือวัดป่านิโครธาราม จังหวัดอุดรธานี หลวงปู่ขาวอนาลโยวัดถ้ำกลองเพลจังหวัดหนองบัวลำพู พระอาจารย์มหาบัวญาณสัมปันโน แห่งวัดป่าบ้านตาดจังหวัดอุดรธานี หลวงปู่บุญมาธิตะเปโม วัดสิริสารวันจังหวัดอุดรธานี หลวงปู่ชอบฐานสโม วัดป่าสัมมานุสรณ์จังหวัดเลย พระอาจารย์วันอุตโม ภูเหล็กจังหวัดสกลนคร พระอาจารย์จวนกุลเชษโถ ภูทอก จังหวัดหนองคาย พระอาจารย์กงมาจิระปุญโญ วัดดอยธรรมเจดีย์ จังหวัดสกลนคร เป็นต้น และยังมีอีกหลายร้อยรูปที่เป็นศิษย์ของท่านอาจารย์มั่นภูริทัตเถระ ที่ยังไม่มีใครรู้จัก เพราะท่านเที่ยวแสวงหาความสงบส่วนตน ตามป่าเขาลำเนาไพร ไม่ติดต่อบุคคลภายนอกเท่าไหร่ ดังนั้นศิษย์ทั้งหลายที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ จึงเป็นการส่งเสริมครูบาอาจารย์ไปด้วย ดังที่ศิษย์อาจารย์มั่น ที่ได้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ตามโอวาทของครูบาอาจารย์ ปรากฏเด่นขึ้นในภายหลัง ทำให้ชื่อเสียงเกียรติคุณของท่านอาจารย์มั่นเด่นขึ้นอย่างมากมาย ซึ่งก่อนนั้นก็ไม่ใครจะมีผู้กล่าวถึงกันเท่าใดนัก มาระยะนี้ศิษย์ของท่านได้รับการเคารพนับถือทั่วประเทศ จึงส่งเสริมให้ท่านมีความสำคัญในเวลาต่อมา ประชาชนทั่วประเทศได้กล่าวถึงท่านอย่างสูงสุด ไม่เคยมีครั้งใดที่พระเถระผู้ทรงคุณวุฒิจะได้รับการกล่าวถึงอย่างกว้างขวาง เหมือนพระอาจารย์มั่นภูริทัตเถระเลย ผู้เขียนเล็งเห็นความสำคัญหลายๆประการ ประกอบได้เคยอยู่เป็นพระอุปถากท่าน4 ปี ได้รู้เห็น ซาบซึ้งในจริยวัตรและอุบายวิธีคำสอนต่างๆ ทั้งส่วนสำคัญและส่วนเล็กๆน้อยๆ เป็นเรื่องมีค่าต่อการศึกษาของกุลบุตรต่อไปอย่างยิ่ง จึงรวบรวมบันทึกความจำของผู้เขียน นำมาเป็นหนังสือประวัติ ซึ่งจะเป็นหลักฐานต่อไป พระธรรมมงคลญาณ พระอาจารย์มั่นภูริทัตเถระ เป็นพระปรมาจารย์ทางกรรมฐาน ท่านได้แสดงความสามารถในด้านนี้อย่างสูงทุกประการ ตามความเป็นจริง ก็ปรากฏอย่างไม่มีศิษย์คนใดจะกล้าปฏิเสธ คุณธรรมต่างๆที่ได้ปรากฏขึ้นนั้น ฝังอยู่ในดวงจิตของผู้เป็นศิษย์อย่างไม่มีทางเลือนราง เป็นความจริงเหลือเกินที่ว่าท่านได้ฟื้นฟูการปฏิบัติธรรมชั้นสูงของพระพุทธศาสนา จนเป็นที่รับรองจากปัญญาชนทั้งหลาย ผลประโยชน์เกิดจากการฟื้นฟูการปฏิบัติธรรมนั้น ย่อมปรากฏอยู่แก่ผู้ที่น้อมตัวเข้าเป็นศิษย์ทั้งในอดีตและปัจจุบัน แม้ว่าบางคนอาจจะไม่เคยเห็นหน้าท่าน เพียงแต่เป็นชั้นหลานเหลน หรือเพียงอ่านประวัติของท่าน ก็ทำให้เกิดความเลื่อมใสอย่างซาบซึ้งตรึงใจแล้ว การอ่านประวัติของท่านอาจารย์มั่น ผู้อ่านควรจะได้ตระหนักถึงข้อปฏิบัติปฏิปทา อันจะได้นำมาเป็นตัวอย่าง ก็จะทำให้เกิดประโยชน์มากทีเดียว เพราะท่านได้ทำตัวของท่านเป็นตัวอย่างที่ดีเลิศ กับทั้งยังมีความเมตตาต่อนักบวชด้วยกันอย่างมากที่สุด มองเห็นการไกลได้เป็นอย่างดี ข้าพเจ้าใคร่จะเขียนให้ใกล้ความจริงเป็นที่สุด ซึ่งแม้จะเป็นยาขมบ้าง เข้าใจว่าอาจจะแก้โรคให้แก่ท่านในภายหลัง เพราะยาขมใครก็ไม่อยากรับประทาน จะรับประทานก็ต่อเมื่อถึงคราวจำเป็น แต่ยาขมก็ได้ช่วยชีวิตมนุษย์มาแล้ว มากต่อมากมิใช่หรือ การเขียนประวัติของพระอาจารย์มั่นภูริทัตเถระของข้าพเจ้า โดยการได้ยินได้ฟังจากตัวท่านเองและครูบาอาจารย์ของข้าพเจ้า ตลอดถึงลูกศิษย์ของท่าน เพราะท่านอาจารย์มั่นนี้ท่านเป็นนักผจญภัย เพื่อต่อสู้กับกิเลสอย่างยอดเยี่ยม จึงเป็นประวัติที่น่าศึกษาเป็นอย่างยิ่ง ข้าพเจ้าเองตั้งแต่เป็นสามเณร เพียงแต่ได้ยินอาจารย์ของข้าพเจ้าเล่าให้ฟัง ก็รู้สึกเลื่อมใสจริงๆ จนอยากจะพบท่านทีเดียว แต่ประวัติของท่านอาจารย์มั่นนั้น เข้าใจว่าตัวข้าพเจ้าเองไม่สามารถจะพรรณนาได้หมดแน่ เพราะเหลือวิสัย เนื่องจากมีอะไรหลายอย่างที่เป็นสิ่งลึกลับอยู่ แต่ว่าความจริงแล้วการแนะนำพร่ำสอนในธรรมทั้งหลายนั้น ข้าพเจ้ายอมรับอย่างไม่มีข้อแม้เลยว่า เป็นธรรมที่มีเหตุผล และเป็นผลที่ได้รับจริงๆ จนข้าพเจ้าต้องอุทานออกมาคนเดียว ขณะที่เพิ่งจะมาอยู่กับท่านว่า เรามาอยู่กับท่านอาจารย์มั่น เพียงเดือนเดียว แจ่มแจ้งในธรรม ดีกว่าอยู่กับท่านอาจารย์ของข้าพเจ้าถึง8 ปี แต่อะไรที่ทำให้ข้าพเจ้าต้องอุทานออกมาเช่นนี้ นี่แหละ ที่จะเป็นต้นเหตุให้เขียนประวัติของท่านอาจารย์มั่นต่อไป ตอนชาติภูมิ พุทธศักราช 2413 ท่านเกิดในตระกูลแก่นแก้ว บิดาชื่อคำด้วง มารดาชื่อนางจัน เกิดวันพฤหัสบดี เดือนยี่ ปีมะแม พุทธศักราช 2413 ณ บ้านคำบง อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานี มีพี่น้องร่วมท้องอยู่9 คน แต่7 คนนั้นได้ถึงแก่กรรม คงเหลือ2 คน ท่านเป็นคนหัวปี ท่านมีร่างกายสง่าผ่าเผย หน้าตาคมสัน เป็นลักษณะน่าเคารพบูชา เป็นผู้รักการรักงาน เป็นที่ไว้วางใจได้ในการงานที่ได้รับมอบหมาย จึงเป็นที่รักแก่บิดามารดาเป็นอย่างยิ่ง ท่านได้ศึกษาวิชาหนังสือไทย ไทยน้อย ขอม จากสำนักอา ได้ศึกษารู้เร็ว จนอาออกปากชมว่าฉลาดมาก เมื่ออ่านหนังสือได้แล้วท่านก็ได้ค้นคว้าหนังสือประวัติ และนวนิยายของภาคอีสาน เขาเรียกกันว่าลำพื้นลำแผ่น เมื่อผู้เขียนอยู่กับท่าน ท่านจะเล่าถึงนิยายเก่า อันมีคติธรรมมาก เช่นเสียวสวาทเป็นต้น ตอนเข้าสู่ร่มกาสาวพัสตร์ พุทธศักราช 2428 เป็นธรรมดาอยู่เองของสังสารวัฏต้องมีการหมุนเวียนเปลี่ยนแปลง ซึ่งทำให้มนุษย์เกิดแก่เจ็บตาย การหมุนเวียนนี่แหละ สำหรับผู้ดีมีวาสนาก็อยากหาแต่ความดีเท่านั้น ให้เป็นทุนในการท่องเที่ยว เมื่อพอแก่ความต้องการก็เท่ากับสะสมบุญมาก ซึ่งในมงคลคาถามีว่า บุพเพจะกตปุญญตา ผู้มีบุญทำไว้แล้วแต่ปางก่อน บุญย่อมผูกนิสัยให้ดีและชอบการพ้นทุกข์เสมอไป ดังในปัจฉิมภาวิกชาติของพระบรมศาสดาของเราทั้งหลาย บารมีได้ส่งให้พระองค์ออกบรรพชาแสวงหาโมกขธรรม โดยเกิดขึ้นในพระหฤทัยของพระองค์เอง จนกระทำให้สำเร็จพระโพธิญาณในที่สุด แม้พระสาวกทั้งหลายก็เช่นกัน เมื่อบุญติดตามผูกอุปนิสัย ก็เป็นเหตุให้น้อมเข้ามาบรรพชาอุปสมบท ในขอบเขตของพระบรมศาสดา พ้นทุกข์ไป พระอาจารย์มั่นภูริทัตเถระก็เห็นจะเป็นเช่นกับพระสาวกเหล่านั้น จึงมีเหตุปัจจัยแนะนำจิตของท่าน ให้น้อมไป เพื่อบรรพชาเป็นสามเณรเมื่ออายุได้15 ปี หลังจากบวชเป็นสามเณรอยู่2 ปี บิดาขอร้องให้ลาสิกขาไปช่วยงานทางบ้าน เมื่ออายุได้17 ปี ท่านก็ได้ลาสิกขาไปช่วย เต็มความสามารถในการนั้น แม้ท่านลาสิกขาไปแล้วก็ลาแต่กายเท่านั้น ส่วนใจยังครองเพศบรรพชิต จึงทำให้ท่านระลึกอยู่ไม่วาย อีกอย่างหนึ่งเพราะติดใจในคำสั่งของยายว่า เจ้าต้องบวชให้ยาย เพราะยายก็ได้เลี้ยงเจ้ายาก คำสั่งของยายนี้คอยสะกิดใจอยู่เสมอ เป็นเพราะเหตุปัจจัยดังกล่าวแล้ว ท่านจึงเบื่อฆราวาสวิสัย ครั้นเมื่ออายุ 22 ปีจึงลาบิดามารดาอุปสมบท ท่านทั้งสองก็อนุญาต ท่านได้เข้าไปเล่าเรียนที่สำนักท่านอาจารย์เสากันตะศีละเถระ วัดเลียบจังหวัดอุบลราชธานี ต่อมาได้อุปสมบทเป็นภิกษุภาวะในพระพุทธศาสนาที่วัดศรีทอง อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี พระอริยกวี อ่อน เป็นพระอุปัชฌายะ พระครูศรีทาชยเสโนเป็นกรรมวาจาจารย์ พระครูประจักษ์อุบลคุณ สุย เป็นอนุสาวนาจารย์ เมื่อวันที่ 22 มิถุนายน พุทธศักราช 2434 นามคตที่อุปัชฌาย์ตั้งให้ คือภูริทัตโต แปลว่า ผู้ให้ความรู้ ตอนธุดงค์แสวงหาธรรมะ พุทธศักราช 2434 อาจารย์มั่นท่านเป็นผู้ไม่ชอบอยู่นิ่ง ชอบแต่จะพยายามหาทางก้าวหน้าเรื่อยไป แม้แต่ท่านบวชเข้ามาใหม่ ก็มิใช่เมื่อบวชแล้วก็ฉันและจำวัด ได้มาอยู่กับพระผู้ปฏิบัติ ก็อยากจะทำให้เห็นจริงเห็นจังไปเสียเลย ความไม่ชอบอยู่นิ่งของท่านนี่เองทำให้ท่านต้องซักไซ้ไต่ถามหาความจริงเอากับท่านอาจารย์เสาอยู่ตลอดเวลา ท่านได้รบเร้าให้อาจารย์สอนกรรมฐานให้ยิ่งขึ้น แต่อาจารย์ก็หมดความรู้จะสอนต่อไป ท่านอาจารย์เสาท่านเอ็นดูศิษย์คนนี้ของท่านอย่างยิ่ง เรียกว่าศิษย์คนโปรดก็ว่าได้ ท่านจึงพาศิษย์ของท่านไปทุกหนทุกแห่ง ตามป่าเขาลำเนาไพร เพื่อแสวงหาความสงบ แต่ก็ยังไม่ได้ผลเต็มที่ จึงได้พาธุดงค์ข้ามไปฝั่งประเทศลาว จนถึงเมืองหลวงพระบาง เมื่อได้ยินได้ฟังว่าอาจารย์ไหนเก่งทางสอนกรรมฐาน ก็จะได้แวะไปพักอยู่ และขอเรียนกรรมฐานด้วย แต่จนแล้วจนรอดก็ไม่ยิ่งไปกว่าที่ท่านได้ปฏิบัติเรียนรู้มาแล้ว ที่สุดก็ย้อนลงมาที่เมืองท่าแขก อยู่ฝั่งซ้ายเขตอินโดจีน ซึ่งเป็นภูมิประเทศอันประกอบด้วยป่าเขาลำเนาไพร มีหมู ช้าง เสือ หมี ผีร้ายนานาประการ ตลอดจนไข้มาลาเรียก็ชุกชุม แต่เป็นที่ประกอบไปด้วยความวิเวกวังเวงสงัดยิ่งนัก ซึ่งสมควรแก่ผู้แสวงหาบำเพ็ญสมณธรรมอยู่อาศัย จะได้ยังความไม่ประมาทให้เป็นไปในตน ปีนั้นท่านได้พักบำเพ็ญสมณธรรมอยู่ที่ถ้ำแห่งหนึ่ง ใกล้กับบ้านถ้ำ ท่านทั้งสามได้พักจำพรรษาอยู่ที่นั้น ในระหว่างพรรษานั้นท่านอาจารย์เสาและสามเณรได้จับไข้มาลาเรีย มีอาการหนักบ้างเบาบ้าง ก็ไม่ถึงกับร้ายแรงจริง อาจารย์มั่นท่านได้เล่าให้ผู้เขียนฟังว่า วันหนึ่งมีคณะอุบาสกอุบาสิกาได้นำผ้ามาบังสุกุล ท่านอาจารย์เสาจะต้องการตัดจีวร เราก็ต้องจัดทำทุกอย่าง กว่าจะเย็บเสร็จ เพราะต้องเย็บด้วยมือ ใช้เวลาถึง7 วันจึงเสร็จ พอยังไม่เสร็จดีเลย ไข้มันเกิดมาจับเอาเราเข้าให้แล้ว ทำให้เราต้องเกิดความวิตกกังวลขึ้นมา นึกในใจว่าเณรก็ไข้อาจารย์ก็ไข้ เราก็กลับจะมาไข้ซะอีก ถ้าต่างคนต่างหนัก ใครเล่าจะดูแลรักษากัน ถ้าเกิดล้มตายกันเข้า ใครจะเอาใครไปทิ้งไปเผากันเล่า เจ้ากรรมเอ๋ยอยู่ด้วยกันสามองค์ก็เจ็บป่วยไปตามๆกัน ยิ่งไปกว่านั้นอาจารย์ของเรานั่นแหละจะร้อนใจมาก ท่านอาจารย์มั่นท่านก็เล่าต่อไปว่า เราได้คิดมานะขึ้นมาในใจว่า บัดนี้เราไม่มีทางเลือกทางอื่นแล้วที่จะมาระงับเวทนานี้ได้ เพราะยาจะฉันแก้ไข้ก็ไม่มีเลย มีแต่กำลังอานุภาพแห่งภาวนานี้เท่านั้น เพราะว่าเรามาอยู่สถานที่นี้ก็เพื่อจะอบรมตนในทางเจริญกรรมฐานภาวนา เราจะมาคิดแส่สายไปทางอื่นหาควรไม่ เราต้องเอาธรรมเป็นที่พึ่งจึงจะถูก แม้จะตายขอให้ตายด้วยการภาวนา ไม่ต้องท้อถอยอ่อนแอ จะต้องเป็นผู้กล้าหาญจึงจะจัดว่าเป็นนักพรตได้ แล้วเราก็ตัดสินใจปฏิบัติบูชาพระพุทธศาสนา ด้วยข้อปฏิบัตินั้น ท่านจึงกำหนดพุทโธเป็นบริกรรมต่อไป เพราะขณะนั้นท่านก็ยังไม่สันทัดในการเจริญกรรมฐานเท่าไหร่ ครั้นบริกรรมพุทโธพุทโธพุทโธ ก็นึกถึงคำสอนของอาจารย์ขึ้นมาว่า กายนี้เป็นที่อาศัยของจิต และเป็นทางเดินของจิต เปรียบเสมือนแผ่นดิน ย่อมมีทางน้อยใหญ่เป็นที่สัญจรของหมู่สัตว์ทุกหมู่เหล่า กายนี้ก็เหมือนกัน ย่อมเป็นที่อยู่อาศัยของจิต และเป็นที่เที่ยวไปมาของจิตฉันนั้น ถ้าจิตมามัวยึดถือกายนี้ว่าเป็นตนอยู่เมื่อใด ย่อมได้รับความทุกข์ ความเศร้าโศกเสียใจ มีความเดือดร้อนวุ่นวายอยู่เป็นนิจ ท่านอาจารย์มั่นท่านเล่าให้ข้าพเจ้าฟัง และก็ฟังกันหลายองค์ว่า เมื่อหมดหนทางเพราะไม่มีใครช่วยแล้ว เรานั่งสมาธิเข้าที่อยู่ โดยการเสียสละ กำหนดจิต แล้วทำความสงบ ทำให้เป็นหนึ่งแน่วแน่ ไม่ให้ออกนอกเป็นอารมณ์ได้เลย เพราะขณะนั้นทุกขเวทนากล้าจริงๆ พอกำหนดความเป็นหนึ่ง นิ่งจริงๆครู่หนึ่ง ปรากฏว่าศีรษะลั่นเปรี้ยประไปหมด จนเหงื่อไหลออกมาเหมือนรดน้ำ เมื่อออกจากสมาธิ ปรากฏว่าไข้ได้หายไปราวกับปลิดทิ้ง นี่เป็นการระงับอาพาธด้วยธรรมโอสถเป็นครั้งแรกของเรา เราได้พยาบาลอาจารย์ของเราได้อย่างเต็มที่ การเดินทางในครั้งนี้นั้น ได้เป็นเช่นนี้หลายหน บางครั้งมาลาเรียขึ้นสมองแทบเอาชีวิตไม่รอด เมื่อลูกศิษย์อาจารย์ปรึกษากันเห็นว่าไม่มีผลในการเดินธุดงค์อันธุรกันดารเช่นนี้แล้ว ต่างก็ชวนกันกลับประเทศไทย ตอนสถาปนาพระธาตุพนม ท่านอาจารย์มั่นได้เล่าขณะที่ข้าพเจ้าตำหมากถวายท่านเวลากลางวันต่อไปอีกว่า พวกเราก็ต้องเดินทางหลังจากออกพรรษาแล้ว รอนแรมตามฝั่งแม่น้ำโขงเรื่อยลงมาณตามฝั่งแม่น้ำโขงนั้นก็มีหมู่บ้านเป็นหย่อมๆหลายก๊ก เช่นภูไทย ไทยดำ ลาวโซ่ง ท่านเล่าว่า ภูไทยมีศรัทธาดีกว่าทุกก๊ก แต่ภูไทยนี้การภาวนาจิตใจอ่อน รวมง่าย รักษาไม่ค่อยเป็น ส่วนลาวโซ่งนั้นไม่ค่อยเอาไหนเลย แต่ทุกๆก๊กก็ทำบุญนับถือพุทธทั้งนั้น เขาให้พวกเราได้มีชีวิตอยู่ก็นับว่าดี แต่ขณะนี้ตัวของเราเองก็ยังมองไม่เห็นธรรมของจริง ยังหาที่พึ่งแก่ตนยังไม่ได้ จะไปสอนผู้อื่นก็เห็นจะทำให้ตัวของเราเนิ่นช้า จึงไม่แสดงธรรมอะไร นอกจากเดินทางไปพักไป บำเพ็ญสมณธรรมไปตามแต่จะได้ ครั้นแล้วท่านอาจารย์เสาก็พาข้ามแม่น้ำโขงกลับประเทศไทย ที่ท่าข้าม ตรงกับพระธาตุพนมพอดี ท่านเล่าไปเคี้ยวหมากไปอย่างอารมณ์ดีว่า ขณะนั้นพระธาตุพนมไม่มีใครเหลียวแลดอก มีแต่เถาวัลย์นานาชนิดปกคลุมจนมิด เหลือแต่ยอด ต้นไม้รกรุงรังไปหมด ทั้งสามศิษย์อาจารย์ก็พากันพักอยู่ที่นั้น เพื่อบำเพ็ญสมณธรรม ขณะที่ท่านอยู่กันนั้น พอตกเวลากลางคืนประมาณ 4-5 ทุ่ม จะปรากฏมีแสงสีเขียววงกลม เท่ากับลูกมะพร้าว และมีรัศมีสว่างเป็นทาง ผุดออกจากยอดพระเจดีย์ แล้วก็ลอยห่างออกไปจนสุดสายตา และเมื่อถึงเวลาก่อนจะแจ้ง ตี 3 ตี 4 แสงนั้นจะลอยกลับเข้ามาจนถึงองค์พระเจดีย์ แล้วก็หายวับเข้าองค์พระเจดีย์ ทั้งสามองค์ศิษย์อาจารย์ได้เห็นเป็นประจักษ์เช่นนั้นทุกๆวัน ท่านอาจารย์เสากันตศีลเถระ จึงพูดว่า ที่พระเจดีย์นี้ต้องมีพระบรมสารีริกธาตุอย่างแน่นอน ในตอนนี้ผู้เขียนกับพระอาจารย์มั่นได้เดินธุดงค์มาพักอยู่ที่วัดอ้อมแก้ว มีสององค์เท่านั้น และมีตาปะขาวตามมาด้วยหนึ่งคน ท่านจึงมีโอกาสเล่าเรื่องราวเบื้องหลังให้ข้าพเจ้าฟัง ซึ่งน่าจะเป็นประวัติศาสตร์ได้เป็นอย่างดี ผู้เขียนจำได้ว่าเป็นปีที่พระราชทานเพลิงศพพระอาจารย์เสา กันตศีลเถระ คุณนายพวงจากจังหวัดอุบลราชธานี จะตีตั๋วให้ไปทางเครื่องบิน ท่านบอกว่าเราจะเดินเอา จึงได้พาผู้เขียนพร้อมด้วยตาประขาวบ้องบ้องคนหนึ่ง ซึ่งไม่ค่อยจะเต็มเต็งเท่าไรนักไปด้วย เดินไปพักไป แนะนำธรรมะแก่ผู้เขียนไปพลาง จนไปถึงพระธาตุพนม เขตจังหวัดนครพนม แล้วท่านก็พาผู้เขียนพักอยู่ที่นี่ และได้ฟังท่านเล่าเรื่องราวของการสถาปนาพระธาตุพนมต่อไป